กราบสวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับกับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับคลิปนี้ผมจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีเมษนะครับประจำเดือนตุลาคมนี้นะครับค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับผมจะแบ่งคำพยากรณ์ออกเป็นรายสัปดาห์นะครับตั้งแต่สัปดาห์ที่หนึ่งวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดตุลาคมแล้วก็สัปดาห์ที่สองระหว่างวันที่แปดตุลาคมถึงวันที่สิบสี่ตุลาคมแล้วก็สัปดาห์ที่สามวันที่สิบห้าตุลาคม ถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมแล้วก็สัปดาห์ที่สี่นะครับวันที่ยี่สิบสองตุลาคมถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม ท่านใดที่เกิดราศีเมษนะครับคือเกิดระหว่างวันที่ประมาณวันที่ สิบสามเมษายนนะครับถึงวันที่สิบห้าพฤษภาคมถือว่าเป็นราศีเมษหรือจะเกิดเดือนเมษายนนะครับเมษาก็ได้ลัคนาเมษก็ได้นะครับกับผมโกโก้พ่อมดน้อยผมจะมาอธิษฐานไพ่พยากรณ์นะครับว่าดวงชะตาของท่านในเดือนตุลาคมนี้นะครับสิ้นสุดการออกพรรษาวันที่สิบเจ็ดตุลาคมนี้ ข่าวดีความโชคดีสิ่งต่างๆที่ท่านรอคอยจะมีความสำเร็จอะไรบ้างในแต่ละสัปดาห์นะครับจากการอธิษฐานไพ่พยากรณ์ สัปดาห์ละห้าใบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับชาวราศีเมษนะครับเป็นราศีสุดท้ายในการทำคลิปพยากรณ์ของโกโก้พ่อมดน้อยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าพยากรณ์ราศีเมษเป็นราศีสุดท้ายแล้วก็จะเป็นดวงดีที่สุดเลยนะครับ อ่ามาดูกันนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครบสี่สัปดาห์แล้วนะครับทุกท่านชาวราศีเมษในสัปดาห์ที่หนึ่งระหว่างวันที่หนึ่งตุลาคมถึงวันที่เจ็ดตุลาคมสัปดาห์ที่หนึ่งวันที่หนึ่งตุลาคมเลขที่ออกก็อยู่ในสัปดาห์แห่งการลงทุนแห่งชาตินะครับวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับวันที่หนึ่งตุลาคมบางท่านลุ้นรอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นักลงทุนทั้งหลายอะไรจะเกิดขึ้นในสัปดาห์ที่หนึ่งของท่านได้แก่ แปดถ้วยนะครับแปดถ้วยทองหมดเคราะห์หมดโศกสรรพเคราะห์ต่างๆเดินหันหลังให้ดวงชะตาท่านแล้วนะครับชาวราศีเมษนะแล้วก็ทิ้งถ้วยทองไว้ถ้วยทองตั้งวางเรียงไว้ให้เลยนะครับแปดถ้วยเคราะห์ต่างๆสิ่งไม่ดีต่างๆเดินออกจากดวงชะตาท่านแล้วนะครับชาวราศีเมษแม้ทั้งบุคคลที่ไม่ดีสิ่งต่างๆไม่ดีความมืดมิดเลขแปดก็คือแทนตำแหน่งของดาวราหูดาวราหูคุณอนันต์โทษมหันต์บางท่านบอกว่าทำไม นักลงทุนลงทุนบนบินไปล่างกลับหน้ากลับหลังอะไรมันไม่ค่อยชัดเจนมันเลื่อนหน้าเลื่อนหลังอะไรอยู่ประมาณนั้นนะครับนี่คือหมดวาระสิ้นสุดการรอคอยแล้วนะครับความไม่ดีเปรียบเสมือนว่าหมดเวลากลางคืนก็จะเป็นกลางวันแล้วนะครับหมดเคราะห์ก็จะมีแต่โชค เคราะห์เดินหนีหันหลังออกจากดวงชะตาของท่านแล้วก็ทิ้งไว้นี่ตำแหน่งนี้นี่มีแต่ถ้วยทองความเจริญก้าวหน้าถ้าถ้วยทองเปรียบอุปมาเปรียบเหมือนความโชคดีนะครับถ้วยทองคือโชคลาภถ้วยทองก็ทองอยู่แล้วนะครับก็คือความโชคดีโชคลาภต่างๆสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับท่านดาวราหูคุณอนันต์โทษมหันต์ หมดเคราะห์เริ่มต้นวันที่หนึ่งของชาวราศีเมษนะครับมีแต่ความโชคดีโชคดีจริงๆไหมแน่นอนที่สุดนะครับ The World สำเร็จสมปรารถนาเปรียบเสมือนเทวดาเนรมิตให้ท่านเลยนะครับชาวราศีเมษหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองบางท่านบอกว่าเป็นนักลงทุนมาจะออกพรรษาแล้วยังไม่ ยังไม่มีความโชคดีเลยอยากได้รางวัลที่หนึ่งแต่ได้รางวัลที่สองอะไรประมาณนั้นนะครับหรือบางท่านก็จะหยิบจับอะไรก็สำเร็จนี่คือความโชคดีของท่านบุญบารมีเต็มเปี่ยมก็ได้นะครับชาวราศีเมษนะ บางท่านมีความสุขกายสุขใจอยู่แล้วอะไรต่างๆแล้วทีนี้ท่านก็จะมี มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาบางท่านความพร้อมทางทางวัตถุก็อาจจะอ่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างน่าน่าพอใจ แต่มีความทุกข์ใจอยู่ความทุกข์ใจก็เดินหันหลังให้ท่านแล้วนะครับชาวราศีเมษนะนี่คือความทุกข์ใจหมดเวลาแห่งความขมขื่นมีแต่ความชื่นมื่นชื่นบานในดวงชะตานี้จะทำอะไรก็สำเร็จสมปรารถนาติดต่อสิ่งใดก็ The World สำเร็จสมปรารถนาแม้กระทั่งตัวเลขในการลงทุนของท่านนะครับชาวราศีเมษนะ อยู่ที่ตัวท่านเองชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ไม่ต้องกังวลกลัวเลยว่าจะสำเร็จหรือเปล่าไม่ต้องกังวลกลัวหรือหมดเวลาแห่งความทุกข์ใจหมดเวลาแห่งความกังวลวิตกกังวลว่า จะมีความโชคดีเข้ามาไหมติดต่อบริษัทการงานจะได้ไหมหรือทำดีไปจะได้ดีไหมทำดีได้ดีแน่นอนนะครับทุกท่านนะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วแน่นอน ปลูกข้าวยังไงก็ต้องได้เกี่ยวข้าวแน่นอนไม่มีใครปลูกข้าวแล้วได้เป็นมะม่วงนะครับ บางคนสงสัยว่าทำไมบางคนทำไม่ดีเกเรอย่างนั้นอย่างนี้แล้วทำไมเขายังมีความโชคดีมีความร่ำรวยความดีกับความรวยมันคนละเรื่องกันนะคะทุกท่านคนละอย่างนะบางทีอานิสงส์ของความดีอาจจะส่งผลให้เราไม่มีโรคไม่มีภัยไม่มีความเจ็บปวดอะไรก็ได้นะครับอย่ากังวลในคุณงามความดีนะครับจงเชื่อมั่นและมั่นใจในความดีกรรมปัจจุบันให้ผล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับทุกท่านนะท่านใดที่ทำความไม่ดีมาก่อนเริ่มต้นวันนี้ตอนนี้คิดดีความดีก็เกิดตั้งแต่ที่เราคิดการคิดดีก็คือมโนกรรม พอคิดดีเรื่อยๆก็จะเป็นการพูดดี พอพูดดีก็จะเป็นการทำดี ความดีไม่ได้อยู่ที่ใครนะครับ ความดีก็คืออยู่ที่ตัวท่านเองนะครับ และอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป อุปสรรคต่างๆ เลขเจ็ดแทนตำแหน่งดาวเสาร์ ดาวเสาร์คือความโทษทุกข์ สิ่งต่างๆที่เป็นปัญหาคาราคาซัง เต็มไม้เต็มมืออยู่ว่าจะจัดการได้ไหม อุปสรรคหรือเคราะห์ต่างๆ วิ่งออกจากดวงชะตาของท่านแล้ว ปัญหาทุกอย่างถูกเปิดทาง แต่ก่อนจะติดต่ออะไรบุคคลอะไรก็มีแต่ยุ่งยากมีปัญหาติดต่อความขอความช่วยเหลือหรือว่าสิ่งต่างๆ มีแต่ความทุกข์ใจจะติดต่อจะพูดคุยกับบุคคลคนนั้นก็ดูทำไม ทักอะไรไปก็ดูเหมือนผิดใจขัดแย้งหรือว่าอยู่กับตัวเองคนเดียวก็ยังมีความทุกข์ใจอยู่นะครับ หมดเวลาสิ้นสุดนะครับ ดาวเสาร์เลขเจ็ดคือดาวเสาร์ดาวเสาร์ความโทษทุกข์ต่างๆ ไม่ได้เดินออกจากดวงชะตาของท่านนะ แต่วิ่งหนีเลยนะครับ ทุกท่านวิ่งหนีดาบคืออุปสรรคปัญหาวิ่งออกจากดวงชะตาของท่านแล้วก็จะมีแต่ความ อุดมสมบูรณ์สิบเหรียญเลยนะครับ ทุกท่านชาวราศีเมษแม้กระทั่งเงินเงินเต็มบ้านในสัปดาห์ที่หนึ่งนะ สัปดาห์แห่งการลงทุนแห่งชาติเลขบ้านท่านก็ได้นะครับ มีความโชคดีนี่คือเขาก็ออกไปจากความทุกข์ความทุกข์ใจ บางท่านติดค้างอารมณ์อยู่ในจิตใจว่าทำไมคนนั้นคนนี้ทำไม่ดีกับเราทำไมเราทำดีแล้วไม่มีใครช่วยเหลือทำไมไม่มีใครเข้าใจ หมดเวลาแห่งความกังวลความที่มันมืดมิดเปรียบเหมือนดวงจิตดวงใจของท่านทุกคนเปรียบเหมือนดวงอาทิตย์นะครับ อุปมาเหมือนอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านเทศสอนว่าดวงจิตของทุกคนเปรียบเหมือนส่องสว่างเปรียบเหมือนพระจันทร์ขึ้นสิบห้าค่ำก็ได้หรือเปรียบเหมือนพระอาทิตย์เต็มดวง แต่อารมณ์ต่างๆหรือความเศร้าหมองความทุกข์ใจ ต่างๆเข้ามาบดบังดวงชะตาของท่านเปรียบเหมือน เมฆหมอกเข้ามาบังทำให้แสงอาทิตย์ไม่สามารถสาดส่องได้ ท่านแต่ละ ชาวราศีเมษแต่ละท่านแต่ละบุคคลนะครับ บางท่านบอกว่า ได้ยินมาอยู่นะเขาบอกว่าตัวเลขนี้มีโชค มีคนขายลอตเตอรี่หยิบยื่นให้ก็จะก็ไม่เอา ก็อุปมาได้ว่าเปรียบเหมือนเมฆมาบดบังดวงอาทิตย์ นี่คือตำแหน่งของดาวราหูนะครับ บางทีบางท่านเป็นนักลงทุนว่าจะจัดการแล้วนะไอ้ตัวนี้ตัวเลขตัวนี้ แต่อารมณ์ไม่ดีหงุดหงิดก็มีมีมีเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามา รบกวนจิตใจทำให้อารมณ์ไม่เบิกบาน ถ้าจิตใจเราดีนะครับ ทุกอย่างก็ดีหมดนะ นี่คือสิบเหรียญอยากได้จังเลยนะครับ โกโก้พ่อมดน้อยก็อยากได้จังเลย เริ่มต้นใหม่สัปดาห์ที่หนึ่งค่อนข้างดีมากๆ และสัปดาห์ที่หนึ่งวันที่สามตุลาคมก็เป็นการเริ่มต้นนะครับ เทศกาลกินเจท่านใดปฏิบัติธรรมหรือกินเจมาตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ ให้เริ่มสะสมบุญนะ ถ้าความโชคดีของทุกท่านเปรียบเหมือนทองคำแต่ปริมาณทองคำความโชคดีของแต่ละคนอาจจะมากน้อยแตกต่างกันนะครับ ทุกท่านนะ ใบที่สองก็คืออยู่ในช่วงสัปดาห์ที่สองนะครับ เลขตั้งแต่วันที่แปดตุลาคมจนถึงวันที่สิบสี่ตุลาคมนี้อะไรจะเกิดขึ้นกับตัวท่านบ้างนะครับ เดทยมทูตคือไพ่เคราะห์นะครับ ต่อเนื่องมาจากตำแหน่งสัปดาห์ที่หนึ่งก็คือแปดถ้วย แล้วก็ความผิดหวังความโศกเศร้าความทุกข์ใจก็เดินออกจากชีวิตท่าน เจ็ดดาบ อุปสรรคปัญหาโทษทุกข์ของตำแหน่งของดาวเสาร์ นี่คือยมทูตเคราะห์ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้เดินออกจากดวงชะตาท่านนะครับ ชาวราศีเมษ ขี่ม้าวิ่งหนีเลยนะครับ ทั้งความไม่ดีความโชคร้ายบุคคลไม่ดีอะไรต่างๆ อุปัทวะอันตรายทั้งหลายทั้งปวงที่จะเกิดขึ้นในดวงชะตาของท่านนะครับ ชาวราศีเมษขี่ม้าวิ่งหนีคนไม่ดีก็วิ่งหนีใครที่จะเข้ามาแม้กระทั่งแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะว่าจะกดตัวเลขเบอร์โทรของท่านแล้วก็กดไปที่ประเทศอื่นแล้วก็ก็ไม่เขาก็ไม่ทำมาก็ได้นะครับ เคราะห์วิ่งหนีโชคดีก็กองอยู่หน้าบ้านท่านเลยนะครับ ชาวราศีเมษนี่คือสิ่งที่ทุกคนจะได้รับทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วแน่นอน ผลของบุญและกรรมเป็นเรื่องของปัจจตังเป็นเรื่องของเฉพาะตนไม่หนีไปไหนนะครับ ความยุติธรรมของกฎแห่งกรรมศักดิ์สิทธิ์เสมอ นี่คือถึงเวลาที่ท่านจะได้รับการอนุมัติแล้วนะครับ สิ่งที่ท่านรอคอย ท่านใดทำดีมาถึงที่สุดสองเดือนสุดท้ายจะเป็นจะครบสามเดือนในวันที่สิบเจ็ดตุลาคมก็ออกพรรษาแล้วนะครับ เบื้องบนอนุมัติแล้ว เคราะห์ก็ออกจากดวงชะตาของท่านแล้วนะครับ ในสัปดาห์ที่สอง โชคดีจริงๆ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยตรงนะครับ ชาวราศีเมษนะ การเชื่อเรื่องบุญเรื่องบาป การเชื่อเรื่องบุญกุศลต่างๆ เป็นบารมีเฉพาะบุคคลนะครับ หลวงปู่ชา สุภัทโทวัดหนองป่าพง การเชื่อเรื่องบาปเรื่องบุญ เป็นบารมีเก่าของแต่ละบุคคล จะเชื่อมากเชื่อน้อยก็ขึ้นอยู่แต่ละบุคคลนะครับ แต่ถึงเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อไม่ว่าท่านจะอยู่ลัทธิใดศาสนาใดผลของกรรมถ้าทำดีก็คือเป็นเรื่องของบุญ ผลของกรรมดีและกรรมชั่วไม่หนีไปไหน ติดตามตัวเราตั้งแต่ที่เราเริ่มกระทำ กรรมก็คือการกระทำ แน่แท้นะครับ กฎแห่งกรรมศักดิ์สิทธิ์เสมอ นี่คือการเริ่มต้นใหม่หลายๆท่านที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ที่เพิ่งเกษียณมาใน วันที่ สามสิบ กันยายนนะครับ สิ้นสุดการทำงานท่านก็จะได้เริ่มต้นทำหลายสิ่งหลายอย่างบางท่านอาจจะหันหน้าเข้าปฏิบัติธรรมมากขึ้น เคร่งครัดมากขึ้น ชาวราศีเมษทำดีได้ดีไม่พอนะครับ ทำดีแล้วมีโชคสิบเหรียญ ทำดีแล้วได้เงินได้ทอง ผมก็จะทำนะครับ ถึงไม่ได้เงินได้ทอง ไม่ถูกหวยโดยเบอร์เราก็ต้องทำดีไว้นะ เราเกิดมาในโลกมนุษย์นี้ เราเกิดมาเพื่อ ทำคุณงามความดี ใช้หนี้กรรมเก่าที่เราไม่รู้ และก็เป็นการสะสมบุญใหม่ไว้ในภพหน้านะครับ โลกนี้มีที่มาโลกหน้ามีที่ไปนะครับ อย่างงอนแง่นคลอนแคลนสงสัยว่าทำดีจะได้ดีไหม หรือถ้าเป็นรูปธรรมในภพปัจจุบันนี้หน่อยนะครับ บางท่านรอคอยการตกลงการเจรจาติดต่อ การงานว่าจะได้ทำไหม ยื่น ยื่น อ่า ยื่นสมัครงานไปก็ได้ ได้แน่นอน แล้วงานที่จะเข้ามาเป็นงานที่มาตามบุญวาสนาเส้นดวงชะตาของท่านเบื้องบนเปิดทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวท่านเปิดทางมานะครับ บางท่านที่มีเรื่องมีถ้อยความคดีความ justice ก็คือท่านก็จะผ่านพ้นสำเร็จจะมีบุคคลเข้ามาช่วยเหลือนะครับ หรือการรอคอยเจรจาบางสิ่งบางอย่างก็ได้รับผลดีเกินคาด บุญกุศลที่ท่านทำมานะครับ ชาวราศีเมษ ยอดเยี่ยมมากมาย ยอดเยี่ยมมากมายนะครับ บางท่านบอกว่า อาอาจจะดวงไม่ค่อยดีหน่อย อาจจะมีเรื่องมีเกี่ยวกับการฟ้องร้องคดีความอะไรต่างๆ ก็สามารถเจรจาตกลงได้ดีสำเร็จนะครับ สัปดาห์ที่สองก็ผ่านพ้นแบบยอดเยี่ยมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางช่างดีอะไรอย่างนี้นะครับ ชาวราศีเมษยอดเยี่ยมจริงๆ ความโชคดีทุกคนเปรียบเหมือนทองคำนะครับ แต่ปริมาณทองคำแต่ละท่านอาจจะมากน้อยแตกต่างกันอยู่ที่ตัวเราสะสมนะครับ มาดูสัปดาห์ที่สาม ระหว่างวันที่ สิบห้า ตุลาคมถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ สิบหก ตุลาวันลงทุนแห่งชาติก็อยู่ในสัปดาห์ที่สามนะครับ สองไม้เท้านะครับ การรอคอยบางสิ่งบางอย่างเลขสองคือเลขท้ายสองตัวก็ได้ บางท่านอาจจะมีความสมหวังในเลขท้ายสองตัว หรือการงานต่างๆ อาจจะมีความโชคดีต่างๆ จะมีเข้ามามากกว่าหนึ่งเส้นทางก็ได้นะครับ มีสิ่งให้ทำอยู่สองอย่าง ท่านก็มีความโชคดีอยู่สองอย่าง บางท่านที่เป็นวัยหนุ่มสาวหรือรอคอยคู่รักบางสิ่งบางอย่าง ที่ยังโสดอยู่นะ อาจจะมีบุคคลเข้ามาในดวงชะตาท่านมีให้เลือกอยู่สองคนนะครับ ลักษณะค่อนข้างที่จะแตกต่างกันก็ได้ แต่ให้ถือว่ามาจากเบื้องบนมาจากบุญกุศลวาสนาบารมีนะครับ มาสอง มาสองอย่างก็โชคดีสองอย่าง หรือถ้าบางท่านคบหาบุคคลใดอยู่ที่ อ่าคนเดียวมานี่แหละนะครับ ก็ยังชั่งใจอยู่ว่า ห้าสิบห้าสิบ อยู่นะ จะใช่หรือไม่ใช่ แน่นอนที่สุดนะครับ ต่างคนต่างรักใคร่เมตตากันดี หรือบางท่านได้ได้รับอ่าได้ลงทุนร่วมหุ้น หรือถ้าแต่งงานมีครอบครัวเป็นคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านแล้วนะครับ ท่านก็จะมีมิตรไมตรีที่เป็นญาติธรรมที่ดีเข้ามานะครับ ช่วยเหลือเกื้อหนุนเป็นเป็นไปในทางที่ดีนะครับ สิบไม้เท้า ความแข็งแรงความเข้มแข็งของดวงชะตาท่านเต็มร้อยเลยนะครับ สิบไม้เท้า สามารถทำอะไรก็ได้หลายหลายสิ่งหลายอย่างท่านสามารถอ่าหนึ่งแหละในการ ต่อสู้สิ่งต่างๆ ถ้าดูให้เป็นรูปธรรมหน่อย สิบไม้เท้าคือความแข็งแรง ท่านมีพลังงานในการทั้งช่วยเหลือสิ่งที่ท่านทำอยู่เองแล้วก็คนรอบข้างนะครับ ท่านใดเจ็บป่วยหรือ สุขภาพไม่ไม่ค่อยดีหน่อยในสัปดาห์ที่สามจะเริ่มดีขึ้นแล้วนะ หรือจะได้รับการปลดปล่อยจากความทุกข์ใจ สิบเจ็ด ตุลาก็เป็นวันออกพรรษาแล้วนะครับ บางท่านรอคอยว่าสิ่งที่ทำมาต่างๆ อาจถึงเวลาจะเอามาใช้หรือยัง บุญกุศลจะเบิกมาใช้หรือยัง แน่นอนนะครับ ความดีที่ทำอยู่สามารถเบิกบุญกุศลเป็นทรัพย์ปัจจัยได้ บางท่านนิมิตโชคลาภในสัปดาห์ที่สามก็อาจจะเป็นตัวเลขนำโชคก็ได้ เป็นตัวเลขที่ท่านนิมิตเองนะครับ ชาวราศีเมษนะ กิจการการเงินต่างๆก็ได้รับผลสำเร็จ บางท่านมีช่องทางมากกว่าหนึ่งช่องทางในการมีรายได้เข้ามานะครับ หรือมีคนดีๆเข้ามา มีแนวคิดใหม่ๆก็ได้ แต่เป็นเรื่องดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ ชาวราศีเมษมุ่งมั่นตั้งใจ ยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง ยืนหยัดในคุณธรรมที่เรามีอยู่ จงให้คุณค่าความดีนะครับ ความดีเป็นสิ่งที่ควรที่จะให้คุณค่าและยกมาเป็นอันดับที่หนึ่ง มูลค่าทางโลกทรัพย์ปัจจัยเงินทองเป็นแค่ของนอกกายเป็นของสมมุติใช้ในแค่โลกมนุษย์นี้นะครับทุกท่าน เราใช้ในเมืองมนุษย์สมมุติว่ามีค่าแบบนี้เมื่อเราตายไปเป็นเทวดาก็ดีจะเกิดในภพข้างบนหรือข้างล่างเขาก็ไม่ได้ใช้เงินนะบัตรเครดิตเขาก็ไม่ได้ใช้นะครับ บุญกุศลเท่านั้นที่จะติดตามตัวเราก็ขอให้เบิกบุญเบิกทรัพย์มาใช้ได้ การเงินท่านยังอู้ฟู่สามารถหยิบอะไรก็เป็นเงินเป็นทองอยู่นะครับในสัปดาห์ที่สาม และสัปดาห์สุดท้ายนี้ของชาวราศีเมษสัปดาห์ที่สี่นะครับระหว่างบาง ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ความโชคดีต่างๆเคราะห์ต่างๆที่ผ่านพ้นออกไปเปรียบเหมือนดวงชะตาท่านเป็นผ้าขาวสะอาดแล้วนะครับ เราก็อาจจะ ทำดีไปเรื่อยๆสิ่งไม่ดีบางท่านละความชั่วละการที่จะบางท่านถือศีลเข้าพรรษามาไม่ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ถ้าท่านทำดีแล้วท่านก็อาจจะทำต่อไปก็ได้ทำดีต่อเนื่องเคราะห์ไม่ดีสิ่งไม่ดีออกไปจากดวงชะตาท่านก็ขอให้สิ่งสิ่งนี้ ออกไปอย่างถาวรนะครับสุดท้ายสัปดาห์สุดท้ายก็คือราชาแห่งถ้วยทอง King of Cup นะครับไม่ว่าท่านจะทำอะไรในสัปดาห์นี้รู้สึกว่าเบิกบานหัวใจจังเลยมีแต่ความสุขความโชคดีก็แน่แล้วนะครับหนึ่งตุลาก็โชคดีสิบหกตุลาก็มีความโชคดีก็นั่งบัลลังก์เป็นราชาถือถ้วยทองสบายใจเลยนะครับความต่าง ความไม่ดีความวุ่นวายต่างๆท่านก็สามารถมองเป็นแค่เรื่องเล็กน้อยท่านสามารถมองเห็นปัญหาที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นภาระหนี้สินต่างๆก็เป็นเรื่องของทางโลกที่จะจัดการ ภาระทางโลกความเหน็ดเหนื่อยความทุกข์กายไม่ใช่เป็นประเด็นปัญหานะครับ เราทุกข์กายแต่เราไม่ทุกข์ใจทำงานเหน็ดเหนื่อยแต่เราก็มีความสุขมีความสุขในการทำงานเพื่อเพื่อบุตรบริวารเพื่อคนที่เรารักนะครับ นี่คือท่านจะมองเห็นเป็นเรื่องเล็กน้อยเมื่อมีความทุกข์ให้นึกถึงคนที่ทุกข์กว่าและความทุกข์เราจะน้อยลงนะครับมันเป็นเรื่องธรรมดาปัญหามีไว้ให้คนเก่งอย่างท่านจัดการ อุปมาเปรียบเหมือนตัวท่านเป็นเพชร ปัญหาก็คือ หินลับมีดหรือหินเจียระไนเพชรทำให้ท่านมีความแวววาวนะครับปัญหาเป็นเรื่องเล็กน้อยทุกข์กายแต่ไม่ทุกข์ใจเหนื่อยกายแต่ไม่เหนื่อยใจสุข สุขก็สุขใจนะครับบุญและบาปก็เริ่มต้นที่ใจนะครับจงมีความเข้มแข็งในการทำดีแล้วก็รักษาระดับจิตใจของท่านไว้ที่ยังสามารถระดับรักษาระดับจิตใจที่เป็นบุญกุศลที่มีความสุขใจถึงแม้จะเป็นนักลงทุนที่ยังไม่สามารถเบิกโชคได้นะครับเป็นนักลงทุนเราก็มีความสุขใจว่าสักวันหนึ่งในอนาคตข้างหน้าเราก็จะมีความสุขเราก็จะสามารถเบิกได้ไม่เป็นไรลอตเตอรี่หนึ่งใบถ้าไม่ถูกก็เป็นยอดสะสมรางวัลให้กับท่านที่โชคดีเราก็ต้องคิดบวกอย่างนี้เราก็จะมีความสุขใจจงปิติยินดีในความดีที่ตัวเองทำนะครับ บางท่านสัปดาห์สุดท้ายอาจจะได้เดินทาง ต่างจังหวัดหรือว่าอาจจะมีเพื่อนเก่ามิตรเก่ามาเดินทางได้เจอบุคคลที่ห่างหายกันไปก็ได้นะครับถึงเวลาแห่งการเริ่มต้นหลายสิ่งหลายอย่างนี่คือความโชคดีของชาวราศีเมษนะครับยอดเยี่ยมมากมายเลยพยากรณ์ราศีสุดท้ายแต่ก็ดีมากมายนะครับแล้วเรามาดูกันนะครับว่า ดวงชะตาของท่านความลับที่จะเกิดขึ้นเป็น top secret เลยนะครับอะไรจะเกิดขึ้นหรือไพ่ดวงชะตาอยากจะบอกอะไรในดวงชะตาของชาวราศีเมษ คำว่าพิเศษก็ย่อมมีพิเศษมากกว่าปกติมากกว่าคำพยากรณ์นะครับความพิเศษของดวงชะตาของชาวราศีเมษนี้ในเดือนตุลาคมนอกจากความโชคดีสิบเหรียญเงินเต็มบ้านเคราะห์วิ่งหนีดาวราหูเดินหันหลังให้แล้วก็ทิ้งไว้มีแต่ความสุขความเจริญให้ท่านแล้วตำแหน่งสามใบนี้ความพิเศษความโชคดีอะไรจะเกิดขึ้นในดวงชะตาท่านอยากรู้ไหมครับลุ้นลุ้นไปพร้อมกันกับผมนะครับโกโก้พ่อมดน้อยนะครับท่านใดเข้ามา รับชมรับฟังครั้งแรกนะครับกับผมโกโก้พ่อมดน้อยฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ผมมีทั้งคำพยากรณ์และนำตัวเลขมาวิเคราะห์แล้วก็เล่าเรื่องกฎแห่งกรรม ต่างๆให้ฟังนะครับมีให้รับชมรับฟังสามใบนี้เหตุการณ์พิเศษของชาวราศีเมษหรือท่านจะเกิดเดือนเมษาก็รับชมรับฟังได้หรือลัคนาเมษนะครับ เรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นกับท่านสามใบนี้นะครับมีอะไรบ้าง อะไรบ้างหรือจะเป็นสามตัวบนสามตัวท้ายผมไม่รู้นะผมรู้อย่างเดียวคืออะไรพยากรณ์อะไรออกมาผมก็จะพยากรณ์ตามนั้น ช่างเป็นเรื่องบังเอิญหรือปาฏิหาริย์ผมไม่รู้นะครับในไพ่คนละสำรับชาวราศีเมษ ในสัปดาห์ที่สองของท่านก็มีตำแหน่งของบุญกุศลไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ องค์เทพที่ท่านนับถือศรัทธาอยู่ หรือแม้กระทั่งเบื้องบนสูงสุดของศาสนาพุทธก็คือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบารมีพระเมตตาของพระองค์ Top Secret ของท่านก็มาตำแหน่งนี้ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วแน่นอนนี่คือไพ่บุญกุศลโดยตรงนะครับท่านใดสะสมไว้เยอะปฏิบัติมาเยอะเปรียบเหมือนพลังงานความโชคดีนะครับโกโก้พ่อมดน้อยพูดแล้วพูดอีกคือความโชคดีของแต่ละท่านเปรียบเหมือนทองคำ แต่ใครจะมีปริมาณทองคำหรือปริมาณการทำดีมากกว่าการคนนั้นก็จะเฮงนี่คือบุญและบาปมีจริงเก้าเหรียญท่านก็มาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตำแหน่งนี้คือสามถ้วย สาม เก้า ห้าก็ได้ถ้าเป็นตัวเลขตัวเลขประจำไพ่พระสังฆราชก็คือเลขห้านะครับ นี่ก็คือไพ่ไพ่เก้าเหรียญนะครับนี่คือไพ่สามถ้วยสาม เก้า ห้า ห้า เก้า สาม แต่อย่างหนึ่งที่อยากจะบอกจริงๆเลยความโชคดีของท่านสามถ้วยโชคลาภสามประการโชคใหญ่สามชั้นเป็นเงินเป็นทองด้วยบุญกุศลของท่านเอง ห้า เก้า สาม สาม ห้า เก้า นี่คือตัวเลขประจำไพ่นะครับไม่ได้จะไปเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่นะผมไม่รู้ผมรู้อย่างเดียวคือไพ่อะไรออกมาผมก็จะพยากรณ์ตามนั้น เรามาดูกันว่าความโชคดีของท่านนะคะชาวราศีเมษนะแล้วท่านจะมีความเฮงไหมผมจะมีไพ่ตัวเลขอยู่สามกองนะครับ โกโก้หนึ่งโกโก้สองแล้วก็โกโก้สามนะครับท่านใดที่จะมีความเฮงมากมายท่านเลือกได้ไพ่สิบแดงสองใบ นั่นคือท่านมีความเฮงร้อยเปอร์เซ็นต์ความดีท่านก็มีนะครับความเฮงท่านจะแบบไหนก็มาเลือกลุ้นกันหนึ่ง สอง สามเลือก ตีดหมดเวลานะครับท่านใดที่เลือกกองที่หนึ่งนะครับโกโก้หนึ่งชาวราศีเมษ สิบแดงนะครับท่านได้สิบแดงท่านมีความเฮงบุญกุศลเต็มเปี่ยมอยากได้จังเลยสิบแดงโกโก้พ่อมดน้อยเลือกราศีสิงห์ได้สิบดำนะครับตัวเราเองก็ไม่รู้ว่าไพ่ออกกองไหนนะความเฮงของท่านมีเต็มเปี่ยมนะครับความโชคดีของท่านมีเต็มร้อยความบริสุทธิ์ของศีลความบริสุทธิ์ของบุญกุศลของท่านเปรียบเหมือนทองคำบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ สะสมเพิ่มเติมขึ้นนะให้มันดียอดเยี่ยมไปเลยนะครับพลังงานบารมีทำดีได้ดีทำมากได้มากนะครับสิบแดงนะครับส่วนท่านใดที่เลือกโกโก้สองนะครับสิบดำอาจจะยัง งอนแง่นคลอนแคลนสงสัยในบุญกุศลหรืออาจจะต้องทำบางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติมให้มากขึ้นอยู่นะครับหรือตัวเลขที่ท่านชอบอาจจะไม่ใช่ตัวเลขที่ใช่ในการเอาไปเบิกทรัพย์ก็ได้นะครับสิบดำยังดูว่าติดขัดอยู่ส่วนท่านที่เลือกโกโก้สามนะครับ เก้าถ้วยคือความโชคดีทำดีต่อไปทำดีด้วยใจทำดีด้วยการทำดีนะครับ คลิปนี้ฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กับโกโก้พ่อมดน้อยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข แล้วก็มีความสุขตลอดทั้งเดือนตุลาคม แล้วก็ Infinity ไม่มีขีดจำกัดขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ